สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเด็กๆเดี๋ยวนี้ หรือว่าคนที่เรารู้จักบนโซเชียลเนี่ย ถึงได้ดูมี taste กันจัง ไปคาเฟ่สวยๆ แต่งตัวเก๋ๆ ฟังเพลงอินดี้ หรือว่าทำคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วไอ้คำว่ามี taste เนี่ย มันสำคัญอย่างไรกับชีวิตวัยรุ่นยุคนี้ขนาดนั้น คลิปนี้เรามาถอดรหัสปรากฏการณ์นี้ จากซีรีส์ที่ฮิตติดลมบนอย่าง Taste เด็กเจนแซ่บที่ฉายกันให้เห็นอย่างชัดๆเลยนะคะว่าโลกของ Gen Z เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยอะไร ถ้าเป็นเมื่อก่อนคำว่า Taste เนี่ยอาจจะเป็นแค่เรื่องของการแต่งตัวสวยๆ หน้าตาดีๆ หรือฟังเพลงเพราะๆ แต่สำหรับ Gen Z แล้วเนี่ยมันกว้างกว่านั้นเยอะมาก Taste ในซีรีส์เรื่องนี้มันคือตัวตนทั้งหมดของคุณค่ะ ดูตัวอย่างอย่างแบมบี้ในเรื่องสิคะ ตอนแรกเธอก็น่ารักนะ แต่ว่าทำไมถึงไม่เป็นที่รู้จัก จนกระทั่งเธอสร้างคอนเทนต์ด้วยแฟชั่นรีไซเคิลสุดแหวกแนว จากเด็กธรรมดากลายมาเป็นเจ้าหญิงขยะที่ทุกคนต่างหันมามอง นี่แหละคือจุดที่ซีรีส์บอกเราว่า ยุคนี้คอนเทนต์สำคัญกว่าความสวย การสร้างสรรค์อะไรที่ไม่เหมือนใคร คือทางลัดไปสู่การเป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้น Taste ของ Gen Z มันรวมทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ คาเฟ่ที่ไป ร้านอาหารที่ชอบ การบริโภคสื่อ เพลงแนวไหนที่ฟัง ซีรีส์อะไรที่ดู กิจกรรมงานอดิเรกที่ทำ หรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มเพื่อนที่คบ มันคือการบอกว่าฉันเป็นใคร และฉันมีรสนิยมแบบไหนบนโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ แต่การมี taste มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องสวยงามอย่างเดียวนะคะ ซีรีส์ก็ทำให้เราเห็นด้านมืดและแรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้นในโลกของวัยรุ่นยุคนี้ ลองดูสิคะ การแสวงหาความยอมรับที่ไม่สิ้นสุด แบมบี้ไม่พอใจแค่การเป็นเจ้าหญิงขยะ เธอต้องพยายามยกระดับ taste ของตัวเองไปสู่การเป็นนางแบบหรืออินฟลูเอนเซอร์ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าการยอมรับบนโลกออนไลน์นั้นมันไม่มีที่สิ้นสุด คุณต้องวิ่งไล่ตามมันอยู่ตลอดเวลา แล้ว taste ที่เราโชว์ออกมาเนี่ย มันคือตัวเราจริงๆ หรือแค่ภาพจำลองที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นชอบ วัยรุ่นหลายคนต้องเหนื่อยกับการรักษาสมดุลระหว่างการเป็นตัวเองกับการพยายามทุกอย่างทำให้ถูกใจคนในโซเชียล
เหนื่อยก็จริงแต่เรายังอยู่ตรงนี้ Taste คือไฟที่เปิดใจให้กล้าฝันอีกทีไลค์ไม่ใช่ทั้งหมดแต่คือแรงใจที่มีโลกไม่ง่ายแต่เราเลือกที่จะ be me.
ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ taste มันกลายเป็นเกณฑ์ในการตัดสินคนและแบ่งกลุ่มทางสังคมไปแล้ว ใครมี taste ก็จะได้การยอมรับ มีเพื่อนเยอะ แต่คนไม่มี taste หรือ taste ไม่ค่อยดี ก็อาจจะถูกมองข้าม หรือแม้กระทั่งถูกบูลลี่ทางสังคมค่ะ ดูแล้วก็อดตั้งคำถามไม่ได้นะคะว่า การที่ต้องมี taste เพื่อให้ได้รับการยอมรับขนาดนี้ จริงๆแล้วมัน happy หรือเปล่านะ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูซีรีส์วัยรุ่นที่เป็นกระแสในยุคก่อนอย่างฮอร์โมนส์วัยว้าวุ่น เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ อย่างในฮอร์โมนส์โลกของพวกเขานั้นคือในรั้วโรงเรียน ปัญหาที่เจอก็คือเรื่องความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อน การเรียน การยอมรับส่วนใหญ่มาจากเพื่อนในห้อง รุ่นพี่รุ่นน้อง หรือการทำกิจกรรมในโรงเรียน โลกของพวกเขาคือออฟไลน์เป็นหลัก แต่สำหรับ Gen Z ใน Taste เด็ก Gen Z โลกของพวกเขาคือโลกออนไลน์ค่ะ โรงเรียนเป็นแค่ฉากหลัง การยอมรับไม่ได้มาจากเพื่อนในห้อง แต่มาจากยอดผู้ติดตาม ยอดไลค์ และการเป็นกระแสบนโลกโซเชียลมีเดีย Taste คืออาวุธสำคัญในการสร้างตัวตนและหาพื้นที่ยืนในสังคม ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่สูงมากๆ ซีรีส์เรื่องนี้จึงไม่ได้เล่าแค่เรื่องราวชีวิตวัยรุ่น แต่กำลังเล่าเรื่องราวของยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อ Taste ไม่ใช่แค่เรื่องของรสนิยมส่วนตัว แต่คือเครื่องมือในการนำทางชีวิต และการสร้างการยอมรับในโลกดิจิทัล ที่ทุกอย่างหมุนไปเร็ว และทุกคนต่างก็ต้องการเป็นที่จดจำค่ะ สรุปแล้ว Taste ในเด็กเจนแซ่บทำให้เราเห็นว่าการมี Taste ไม่ใช่แค่เทรนด์แฟชั่นฉับฉวย แต่มันคือกลไกการอยู่รอดทางสังคมของ Gen Z ในยุคที่โลกออนไลน์มีอิทธิพลสูงสุด
Gen Z ไงมี taste คือ key ไม่ใช่แค่แต่งตัวดี แต่มันคือ brand new me ในโลกออนไลน์เราทุกคนเป็น CEO สร้างคอนเทนต์โชว์ตัวตน Keep it lit yo.
แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะคะคิดว่า Taste สำคัญกับคุณแค่ไหน และการมี Taste ในแบบที่คุณต้องการเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปเนาะอ๋อแล้วก็อย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้ได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ
Gen Z ไรมี taste คือ key ไม่ใช่แค่แต่งตัวดีแต่มันคือ brand new me ในโลกออนไลน์เราทุกคนเป็น CEO สร้างคอนเทนต์โชว์ตัวตน keep it lit yo.